We are Wonder.
เต้นคนเดียวมันเหงา มาเต้นกับเราดีกว่าค่ะ ทิชาจากช่อง Wonder Fit Studio วันนี้จะมา cardio dance กันค่ะ หลายๆคนอาจจะเบื่อแล้วกับการที่ cardio แบบเดิมๆนะคะ วันนี้จะมี cardio dance สไตล์ทิชามานำเสนอค่ะ เราจะมีหลาย อี พี นะคะ ยังไงฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาด อี พี อื่นๆด้วยค่ะ ว่าแล้วมาเต้นกันเลยค่ะ มาเตรียมท่ากันก่อนเลยค่ะ เราจะเริ่มจากก้าวขาข้างนี้ และมือไปอย่างนี้ ชิด ก้าวชิดตบ อ่ะ ไป ก้าวชิด ก้าวชิดตบ นะคะ เป็นสองรอบนะคะ ไปพร้อมกันก่อนนะคะ อีกที ก้าวชิด ก้าวชิดตบที ก้าวชิด ก้าวชิดตบ เสร็จแล้วตามด้วยขาเราข้างนี้มันจะตอนชิดมามันจะอยู่อย่างนี้ถูกไหมคะ เรายกเข่ากับ ศอกให้ขึ้นมาถึงกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ แต่ยกแล้วเรากรึบตัวไปด้านข้างเล็กน้อยนะคะ เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่สิบห้า องศา เอามือปิดหน้านะคะ แล้วค่อยๆลูบลงพร้อมยกสะโพกขึ้นลง ห้า หก เจ็ด แปด และเปลี่ยนข้างเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วกลับใหม่ หนึ่ง สอง สาม ตบ สี่ ห้า หก เจ็ด ตบ แปด ยก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อีกข้างไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเค ไปเต้นกันเลยค่ะ